ด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในรอบ สี่สิบ ปีในเมืองไทยเมื่อปลายปีที่แล้ว ทำให้โบราณสถานและวัดอันเป็นศูนย์กลางชาวพุทธในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง และนี่คือที่มาของการจัดงานกฐินสัมฤทธิ์อินเตอร์ของเด็กชายสหัสชัยวัยอายุ เก้า ขวบ ณ วัดกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งวัดกลางแห่งนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โดนน้ำท่วมหนัก เพราะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำป่าสัก เป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในยังคงมีรอยคราบน้ำที่สูงจากตลิ่งเกือบ สิบ เมตร จนสาธุชนไม่สามารถเข้ามาร่วมงานกฐินเมื่อปีที่แล้วได้อย่างที่ตั้งใจ แม้แต่จิตรกรรมฝาผนังในมณฑปกว่าครึ่งหนึ่งที่มีอายุกว่าร้อยปีก็หลงเหลือแต่เพียงคราบ คงไว้แต่หีบพระบรมศพจำลองของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับพระพุทธบาทที่รอดพ้นจากความเสียหายอย่างหวุดหวิด ถึงแม้อาชัยจะมีเวลาอยู่เมืองไทยได้ไม่นาน แต่ก็ตั้งใจบอกบุญอย่างเต็มที่ทั้งที่ฮ่องกงและเมืองไทย ส่วนภายในวัดก็มีเด็กดีวีสตาร์และนักเรียนอาชีวศึกษามาช่วยกันเตรียมงานอย่างคึกคัก และแล้ววันกฐินประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กชายสหัสชัยวัยจากฮ่องกง ได้เดินนำขบวนกฐิน เวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ ท่ามกลางเด็กดีวีสตาร์และชาวบ้านที่มาร่วมงานหลายร้อยคน ถึงแม้จะมีอายุเพียง เก้า ขวบ แต่ก็เป็นประธานกฐินครั้งที่สี่ในชีวิตของอาชัย
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทินิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวา ธุ สา
ปลื้มใจนะปลื้มใจมาก ถือว่าเป็นอุปนิสัยใจคอถือว่า ญาติโยมได้แนะนำเอาลูกหลานมาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อการทำบุญสุนทานทอดกฐินอย่างนี้นะ พวกเด็กพวกนี้ก็จะไปเล่ากันฟังอะไรกันเนี่ย อาจต่อไปก็จะชักจูงพวกพ่อแม่มาทำบุญวัดกลางเถอะ ปีนี้รู้สึกว่า ปลื้มใจมาก นะ ผิดก็เมื่อสองปีก่อนเลย เมื่อปีกลางนี่แย่เลย มาไม่กี่คนนะน้อย
วันนี้หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้มาทอดกฐินวันนี้ค่ะ ได้เจออาชัยรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ และได้กล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆวิสตาทั่วโลก มาช่วยฟื้นฟูศีลธรรมโลกกันนะคะ
พวกเรารู้สึกดีใจมากครับ และได้เป็นเกียรติที่ได้มาทอดกฐินร่วมกันนะครับ กับน้องๆโรงเรียนอื่นด้วย และพวกเราก็ขอฝากว่าถ้าวันนี้มีกฐิน ขอให้ทุกท่านร่วมบุญการทำกฐินอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ให้ น้องๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการวีสตาร์เป็นคนดีต่อไปครับ
วันนี้ถือว่าคนมาใช้ได้เลย เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปรากฏว่าอยุธยาน้ำท่วมค่ะ ได้มาทอดสี่คนประธานกฐินกับคนร่วมงานแค่สี่คนนะคะ แต่ปีนี้ปลื้มค่ะเพราะว่ามีเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนต่างๆ ในอำเภอนครหลวงและอำเภอภาชีมาร่วมและก็สาธุชนมาร่วมมากมายเลยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เห็นเยาวชนของเรานะคะ ยังรักในการทำบุญอยู่ค่ะ
ได้มาร่วมบุญกฐินครั้งนี้รู้สึกปิติบุญมากเลยค่ะ ก็มีเด็กดีวีสตาร์และก็เด็กดีสีตำบลจากโรงเรียนต่างๆ หลายๆโรงเรียนเลยนะคะ ทั้งในอำเภอนครหลวง อำเภอภาชี และก็เด็กดีจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยาได้มาร่วมบุญ พร้อมทั้งสาธุชน ชาวนครหลวงและก็ใกล้เคียงนะคะ ทุกคนมีความปิตินะคะ ในบุญเป็นอย่างยิ่งที่เห็นเด็กๆนะคะ ได้มารวมพลังสร้างบุญกันอย่างเต็มที่ในบุญกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์กฐินอินเตอร์ในวันนี้ ก็ขอเชิญชวนว่าในโอกาสครั้งต่อๆไปนะคะ เชิญทั้งเด็กดีวีสตาร์ทั้งเด็กดีสีตำบล และก็สาธุชนทั้งหลาย มาร่วมบุญกฐินด้วยกันนะคะหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษากฐินเป็นกาลทานเป็นบุญใหญ่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ สาธุ
อันผมมาทอดกฐินปีนี้ผม ผมรู้สึกดีใจครับ ผมขอบคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสผมมาทอดกฐินปีนี้ครับ สาธุ
แม้จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาและยังเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่สหัสชัยวัยจากฮ่องกงก็มีความตั้งใจมุ่งมั่น อยากจะเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์อินเตอร์ให้ได้ทุกปีที่เมืองไทย และจากความสำเร็จของงานทอดกฐินสัมฤทธิ์ในปีนี้ แสดงให้เห็นว่าเด็กตัวเล็กๆ หากมีความร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ย่อมสามารถช่วยกอบกู้พระพุทธศาสนาได้อย่างน่าชื่นชม เพราะกฐินสัมฤทธิ์คือกฐินสำเร็จที่จะช่วยกอบกู้พระพุทธศาสนาให้กลับมาสู่ใจชาวโลกได้อีกครั้ง